สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษา ไทยบ้านเฮานี่มาทำบุญกันบ่ทุกคนคึกคักมีอย่างบ้างเนาะ มีข้าวสารมี อาหารสำเร็จรูปทุกมื้อน่ะ ได้บุญมากๆนะคะทั้งแม่ทั้งลูกทุกคนโอ้ครอบครัวนั่นก็แฮงรอ ทั้งรอทั้งงาม ครอบครัวนี้ก็สวย ป้าดขันเงินขันทองแม่ สาธุสาธุ เออ คัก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  มาบุญน้ำพวกเฮาเด้อจ้า บุญบ้านพวกเฮาจ้า ออกพรรษา พ่อแม่พี่น้อง ออกพรรษาจ้า โอ้พ่อตา พ่อตากะมา พ่อตาได้ยังเฮ็ดบุญ ฮ่าพ่อ เย่ เก่งมากเลยพ่ออยู่บ้านมาได้แล้วนี่เกิดก่อนนี่พ่อพุ่นเด้นี่ ทำบุญกับพวกเรานะคะ ทำบุญกับพวกเรานะคะ นี่คือประเพณีไทยจ้ะ ประเพณีไทย บรรยากาศจ้ะประเพณีไทยเฮาจ้ะ เมืองไทยไม่ไปไม่รู้หรอก มาเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้หรอก ที่วัดบ้านจ้ะ วัดบ้าน มีแต่คนสวยๆค่ะ นี่คือประเพณีไทยผู้เห็นบ่สายบุญสายบุญโอ้ หลวงพ่อกำลังมาแล้ว พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกัน ประเพณีไทยเฮาค่ะ นี่คือวัดของเฮาค่ะ นี่คือประเพณีไทยเราค่ะ ประเพณีไทยร่วมใจกันเสมอแมนบอพวกเราเนาะสาธุสาธุ ได้บุญทุกคนนะคะ ได้บุญมากๆโอ้สาธุดังๆแล้วมีสตังค์เยอะๆว่าสั่นพ่อตาว่า <laughs> หลวงพ่อกะทำจิตของสงฆ์ได้ ทำจิตของสงฆ์ได้ค่ะ นี่คือจิตของสงฆ์ ประเพณีไทยเขาจ้ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วนะคะ อบอุ่นจ้าอุ่นกายอุ่นใจ